จุดเด่นหรือเอกลักษณ์ของวงนี้เลยนั่นก็คือเป็นสีเขียวถั่วที่สีค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับและละเอียดค่อนข้างสูงนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยตำหนิของรอยหินเลยนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wirach Jade นะครับรายการที่จะพาคุณไปวิเคราะห์หยกและชมหยกสวยๆไปพร้อมกับเรานะครับกลับมาอีกแล้วใน episode ที่สามนะครับเดี๋ยวเตรียมรับชมได้เลยครับว่าสินค้าวันนี้จะเป็นอะไรกันสำหรับวันนี้นะครับสินค้าของเรานั่นก็คือกำไลหยก Jadeite นะครับผมมาจากพม่าเลย จะสังเกตได้ว่าสีของเขาค่อนข้างที่จะมีความเขียวทั่ววงเลยนะครับ แล้วเราก็มาพร้อมกับใบ cert นะครับของบริษัท AIGS ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับจากหลายแห่งทั่วโลกเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ตรงนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่พร้อมแล้วนะครับก็สามารถไปฟังการวิเคราะห์หยกพร้อมๆกันได้เลยครับ โอเคครับจุดแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือเนื้อหยกนะครับเรามาเริ่มจากความใสและความเนียนของเขานะครับจะสังเกตได้ว่าชิ้นนี้นั้นเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะเนียนและละเอียดนะครับดูได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ จะไม่มีรอยแตกระหว่างหินนะครับหรือว่าเป็นรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าผมสังเกตแล้วเนื้อของเขาจะกลมกลืนกันมากแล้วก็เป็นเส้นหินที่ไหลไปในทางเดียวกันนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับเราจะมาดูความใสของเขานะครับเนื้อของเขานะครับจะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นเนื้อเทียนนะจะไม่ถึงกับเนื้อตันนะครับผมไม่แห้งมีความใสมีความเงาอยู่ในตัวนะครับแต่ด้วยสีของเขานะครับที่เป็นจุดขายของวงนี้เนาะมันก็เลยทำให้ความเนียนของเขาอาจจะไปได้ไม่สุดนะครับแต่ด้วยระดับสีขนาดนี้นะครับแล้วก็เนื้อที่ความใสได้ระดับนี้ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับสำหรับกำไลในหยกพวกนี้เนาะโดยรวมนะครับเนื้อหยกถือว่าเนื้อหยกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับที่มีสีและเนื้อได้ขนาดนี้นะครับผม จุดต่อไปที่เราจะสังเกตนั่นก็คือสีหยกนะครับสำหรับกำไลวงนี้นะครับสีหยกของเขานั้นคือจุดเด่นของวงนี้เลยนั่นก็คือสีของเขาจะมีสีที่เป็นสีเขียวถั่วนะครับและสังเกตได้ว่าสีของเขานั้นจะสม่ำเสมอกันทั่ววงเลยนะครับกำไลวงนี้นะครับจะเป็นสีโทนเดียวกันทั้งวงเลยนะจะไม่มีสีไหนที่เข้มกว่าหรืออ่อนกว่าสีอื่นแบบเด่นชัดนะครับแต่ก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่จะมีสีเหลืองทองนะครับปะปนไปเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของชิ้นนี้ไปอีกตัวนะครับจุดสีเหลืองนี้นะครับผมจะอยู่ประมาณแค่หนึ่งส่วนสามของวงนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าถ้าไม่ส่องไฟหรือไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราจะไม่เห็นจุดจุดนี้นะครับ จะถือได้ว่าจุดจุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างเอกลักษณ์ความโดดเด่นให้กับกำไลวงนี้เช่นกันนะครับผม จุดสุดท้ายนะครับสำหรับกำไลหยกวงนี้นะครับเราก็จะพูดถึงรูปร่างเนาะรูปร่างของวงนี้นะครับจะไม่มีรอยขรุขระหรือว่าเป็นรอยแตกที่สามารถขูดแล้วก็มีรอยสะดุดเลยนะครับจะถือได้ว่าเจียมาค่อนข้างที่จะเนียนนะครับไม่บาดมืออะไรเลยทั้งสิ้นมีความเงาอยู่ในตัวด้วยนะครับ ทรงนี้นะครับบางคนเขาจะเรียกกันว่าทรงมวนบุหรี่ทรงโดนัทหรือทรงกลมนะครับในที่นี้ผมขอเรียกว่าเป็นทรงโดนัทละกันนะครับ สำหรับกำไลโดนัทวงนี้นะครับจะอยู่ที่ไซส์ห้าสิบแปดนะครับผม และความหนาของเขานะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดสาม มิลนะครับความหนาถือว่าอยู่ในไซส์ที่มาตรฐานนะครับไม่หนาหรือว่าไม่บางจนเกินไปนะครับผม เรามาสรุปโดยรวมนะครับสำหรับกำไลหยกโดนัทวงนี้กันนะครับผม เริ่มต้นด้วยเนื้อหยกนะครับเนื้อของเขานะจะมีความเนียนและละเอียดค่อนข้างสูงนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยตำหนิของรอยหินเลยนะ จะสังเกตได้ว่าเนื้อของเขาจะอยู่ในความใสในระดับเนื้อเทียนเทียนนะครับฉะนั้นผมจะให้อยู่ที่ สามจุดห้า เต็มห้านะครับ ส่วนของสีหยกนะครับสีของเขาจะเป็นจุดเด่นหรือเอกลักษณ์ของวงนี้เลยนั่นก็คือเป็นสีเขียวถั่วที่สีค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะมีสีทองปะปนไปบ้างเล็กน้อยนะครับฉะนั้นจุดนี้ก็เลยคะแนนจะสูงนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็มห้านะครับผม ถือว่าเป็นสีที่สวยมากนะครับสำหรับกำไลแบบนี้นะ สุดท้ายก็คือเรื่องของรูปร่างนะครับจะสังเกตได้ว่ารูปร่างของเขาจะไม่มีรอยขรุขระหรือรอยแตกเลยและทรงของเขานะครับจะเป็นทรงโดนัทเนาะอันนี้จะเป็นความชอบของคนนะครับว่าเขาจะชอบทรงนี้หรือเปล่า เนื้อของเขานะครับจะมีความเงาเนาะจะไซส์อยู่ที่ห้าสิบแปดนะครับผมส่วนความหนาก็จะอยู่ที่ไซส์ เก้าจุดสาม นะครับผมนั่นก็คือขนาดมาตรฐานเนาะฉะนั้นนะครับรูปร่างของเขาผมขอให้อยู่ที่เต็ม ห้าจุดห้า เลยทีเดียวนะครับ โดยรวมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคะแนนไว้ให้ตรงนี้นะ ข้อมูลนี้นะครับผมหวังว่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยเนาะเรตติ้งคะแนนนะครับมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมโดยเฉพาะนะครับอันนี้ผมก็แนะนำให้ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับในการตัดสินใจอีกทีเนาะ สำหรับกำไลหยกวงนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผม ราคานี้นะครับถือว่าเป็นราคาที่พิเศษมากๆเนาะในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้มาในช่องทางตามนี้เลยนะครับสิ่งที่คุณลูกค้านะครับจะได้รับหลังจากซื้อกำไลหยกวงนี้นั่นก็คือใบเซอร์ของหยกวงนี้นะครับ AIGS พร้อมด้วยกำไลหยกไปในตัวเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยเนาะสำหรับสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรกันก็รอติดตามได้เลยครับผม